สวัสดีครับ ต้น ชาแนล คนยางตลาดครับผม มื้อนี้เฮาก็สั่งของครับผม สั่งของมานะครับ ก็สั่งอันตัวนี้เหล็กสามหุนครับ ตัวนี้แล้วก็สิมีเหล็กสามหุน สามหุน แล้วก็เหล็กสองหุนครับ นี่เหล็กสองหุน เหล็กสองหุน แล้วก็เสานะครับเนาะ เนี่ยครับ เสาสั่งมาแล้ว เสาเมตร 50 ครับ เมตร 50 จำนวน 14 ต้นนะครับเนาะ แล้วก็เสา 2 เมตรอีก เสา 2 เมตรอีกสามต้นนะครับเนาะ แล้วก็ทรายครับผม ทราย 2 คิวนะครับเนาะ นี่ครับ ทราย 2 คิว แล้วก็มีหินครับผม มีหิน หินอีกคิวหนึ่งนะครับเนาะ หินอีกคิวหนึ่ง แล้วก็มีอันปูนนะครับเนาะ ปูนอีก 12 ถุงนะครับเนาะ แล้วก็มีเหล็กลวดครับ ลวดนะครับเนาะ แล้วก็ปลอก 4 คูณ 4 นะครับเนาะ จำนวน 4 กิโลนะครับเนาะ อันนี้เขาเจ้าขายเป็นกิโลครับผมนี่ ขายเป็นกิโล ก็เอามา 4 กิโลนะครับเนาะ เนี่ยครับ ปูน 12 ถุง แล้วก็อิฐบล็อกอีกนะครับเนาะ นี่ครับ อิฐบล็อก เนี่ยครับ อิฐบล็อกครับ อิฐบล็อกอีก 500 ครับ 570 ก้อนนะครับเนาะ นี่ครับ สั่งมานะครับเนาะ ว่าจะมาเฮ็ดหยังว่าตินะครับเนาะ ก็ไปเบิ่งนะครับเนาะ ผมว่าสิเอามาเฮ็ดกำแพงครับผม เนี่ย ไปเบิ่งนำกันครับว่า ผมว่าสิเอามาเฮ็ดกำแพงนะครับ เนี่ยครับ เฮ็ดกำแพงหม่องนี้นะครับเนาะ ช่วงนั้น ช่วงหน้าฝนนะครับเนาะ หน้าฝนหนึ่งหั้นนะครับเนาะ เฮ็ดให้กำแพงอันหน้าพังนะครับเนาะ ผมก็ นี่ครับ หม่องผ้าดำเลยครับ ไปพังไป อันนี้ก็สิทุบถิ่มครับ หม่องนี้ก็ทุบถิ่ม เพราะว่ามันร้าวแล้วนะครับเนาะ ทุบถิ่มไปเลยนะครับ เนี่ย ทุบไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ล็อกครับ สิซ่อมให้เพิ่นสี่ล็อก แล้วก็ก่อกำแพงใหม่ครับผม ก่อกำแพงใหม่ ยาวมาเลยนะครับ ยาวไปเลยครับ ยาว ยาวเลยนะครับเนาะ ก่อกำแพงอีกชั้นหนึ่งนะครับเนาะ ก่อยาวติดกันเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นครับผม มื้ออื่นช่างสิมาเฮ็ดนะครับเนาะ จ้างช่างครับ จ้างช่าง บ่ได้ว่างครับ <laughs> บ่ได้ว่างก็เลยจ้างช่างนะครับเนาะ จ้างช่างเฮ็ดเลยนะครับเนาะ เอา จั่งใดก็ติดตามเบิ่งนะครับเนาะ เฮ็ดกำแพงแล้ว เฮ็ดกำแพงแล้วว่าผมสิเฮ็ดอิหยังต่ออีกนะครับเนาะ ติดตามเบิ่งครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ก็สวัสดีปีใหม่นำนะครับ สวัสดีปีใหม่ปีมังกรทองนะครับเนาะ เข้ามารับชมแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะ ร่ำรวยเงินทองนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม